วันนี้เราจะได้เจอ grammar เรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Instruction เนาะหรือว่าคำสั่งนะคะ บอกว่า choose the most appropriate option คือให้เราเลือกนะคะ ตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดนั่นเองเนาะทีนี้ค่ะ มาดูที่โจทย์ของเรากัน ก็จะเป็นประโยคที่ หนึ่ง ข้อนะคะ แต่ว่าให้เติม สอง ช่องเนาะแอบขี้โกงเนาะข้อสอบแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นข้อสอบที่มีจริงๆในม .หนึ่ง เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฝึกทำไปด้วยกันนะคะเขาบอกว่ายังไง I to the department store when I somebody stealing clothes from the store นะคะ ฉันเนี่ยทำไมคะจุดๆเนาะ อันนี้ถ้าเป็นคำศัพท์เฉยๆก่อนเนาะ drove นะคะ จะเป็น verb ช่องที่ สอง ของคำศัพท์ว่าอะไรนะอ่าจะเป็น verb ช่องที่ สอง ของ drive ที่แปลว่าขับรถถูกไหมคะ เอาความหมายก่อน อันนี้ก็จะเป็นฉันเนี่ยทำไมคะกำลังฉันเนี่ยขับรถไปทำไม ขับรถไปที่ไหนคะ department store หรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าเนาะ ห้างสรรพสินค้าค่ะ ทำไมต่อคะ When I somebody stealing clothes from the store ตอนที่ฉันเนี่ยเห็นนะคะว่ามีแบบบางคนทำไม ทำไมคะ saw ตรงนี้เป็น verb ช่องที่ สอง ของ see ถูกไหมอ่ะ see ก็คือที่มองเห็นนะคะ somebody หรือว่าบางคนเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่คะ ขโมย stealing นะคะ ขโมย clothes ก็คือเสื้อผ้านะคะ จากร้านค้าไป โอเค แสดงว่าภาพเนี่ยคือแบบเขากำลังขับรถอยู่แล้วเขาไปเห็นแบบคนน่ะ ขโมยเสื้อผ้าอยู่พอดีถูกไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ อันนี้เนาะต้องเป็นยังไงคะ อันนี้เลยส่วนใหญ่ choice ของเราก็คือจะเป็นเรื่องแบบ past แน่ ๆ แล้วเนาะ คือเป็นอดีตหมดเลย แต่ว่าจะใช้ยังไงดีนะคะ ถ้าเกิดเป็น verb ช่องที่ สอง เนี่ย เนาะ จะเป็นเรื่องของอะไร past อะไรคะ simple ถูกไหมอ่ะ past simple มีใครจำโครงสร้างได้ไหมเอ่ย จะเป็น subject บวกกับ verb ช่องที่ สอง ถูกไหมคะ อ่ะ แต่ว่า was seeing ค่ะ อันนี้จะเป็น past con เนาะ อ่ะ past con นะคะ ก็จะเป็น subject นะคะ บวก was were เนาะ ซึ่งถือว่าเป็น verb to be ไหมเอ่ย ก็เป็นหนึ่งใน verb to be ถูกไหม แล้วก็เติม verb ing ไปค่ะ ทีนี้เลยค่ะ เราจะมาดูได้ยังไงว่าจะเลือกใช้ tense ไหนยังไง อันนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการที่เราใช้ สอง tense นี้เข้าด้วยกัน เนาะ ส่วนใหญ่นะคะ การใช้ค่ะ จะเป็นในรูปแบบนี้ คือเหตุการณ์นี้ค่ะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบต่อเนื่องเลยเนาะ ก็คือจะเป็น past con นะคะ อ่ะ past con เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาค่ะ แล้วอยู่ๆค่ะ ก็มีเหตุการณ์ที่เป็นทำไม อ่า เดี๋ยวใช้สีเดียวกันดีกว่านะคะ past con เนาะตรงนี้นะคะ อ่ะ past con นะคะ เกิดขึ้นมากำลังทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งในอดีตเนาะ sense คือจะเป็นเหมือนกำลังทำอะไรอยู่ในอดีต แล้วมีเหตุการณ์ past sim ค่ะ เกิดขึ้นมาแทรก เพราะฉะนั้นค่ะ ตรงนี้เลยน่าจะเป็นยังไง ถ้าเกิดจากโจทย์ของเรา เรากำลังขับรถขับรถอยู่แล้วเราก็เห็นคนขโมย มันน่าจะเป็นเหมือนเราขับรถแบบนี้มาแล้วแบบบังเอิญไปเห็นพอดีใช่ไหมว่ามีคนขโมย เพราะฉะนั้นประโยคข้างหน้าน่าจะต้องเป็น was driving ถูกไหมคะ แล้วข้างหลังก็เป็น past sim นะคะ ก็คือจะเป็น saw นั่นเอง อ่า โอเคค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นประโยคเต็มๆจะได้ว่า I was driving to the department store when I saw somebody stealing clothes from the store นะคะ อ่ะ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งเนาะ อันนี้คือเป็นหลักสังเกตละกันนะคะ ถ้ามั่นใจแล้วเนาะว่าเป็นเรื่องของนี้แน่ๆ ตัว when ค่ะ ส่วนใหญ่จะบวกกับ past sim นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น while ถ้าเป็น while อันนี้นะคะจะบวกกับ past con ส่วนใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปลี่ยนประโยคล่ะคะ อาจจะเป็น while I was driving to the department store I saw somebody stealing clothes from the store ก็ได้ ถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่การเลือกใช้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ รู้ว่า vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวาวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together